นี่ริมสนามนะครับ ระยะประมาณ 6-7 เมตรนะครับพี่ไนท์เข้ามาสวยงามครับผมอยู่หน้าแก่นประมาณ1ฝ่ามือ พี่แก้วตีล้างเลยครับ ลูกนี้ข้ามหัวนะครับเกือบโดนหัวแก่น เล่นเกม9นะครับตอนนี้พี่ไนท์นำ 4-0 ลูกนี้ตีสวยครับ จิกไปเลยนะครับออก ติดเอาไว้นะครับลูกของพี่แก้ว พี่ไนท์ตีเต็มเหล็กครับสวยงาม พี่แก้วขึ้นมานะครับสวยครับผมอยู่หลังแก่นนะครับ พี่ไนท์ตีโดนรับ1ติดรับ2ครับ โอ้วันนี้พกลูกติดมาเต็มเลยนะครับพี่ไนท์ได้1แต้มนะครับ